สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชม Scoopy Snoopy Limited Edition ค่ะ ผลิตแค่ สี่พัน คันเท่านั้นนะคะ ตอนนี้มีเข้ามาที่ร้านแล้วค่ะ เป็นตัวท็อปกุญแจรีโมทค่ะ ใช้งานง่าย ไฟหน้า แอล อี ดี ไมล์วิ่งเพียง ห้าพัน โลเท่านั้นค่ะ ลายสนุปปี้สุดน่ารัก มีช่องเก็บของทั้งสองช่องเลยค่ะ ช่องนี้ก็ยังมีช่องชาร์จแบตด้านในด้วยนะคะ อีกทั้งก็ยังมีที่แขวนของให้ด้วย สะดวกสบายสุดๆเลย มาดูใต้เบาะกันค่ะว่าเก็บของได้เยอะไหม ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบค่ะ แล้วก็ยังเก็บสัมภาระเพิ่มเติมได้อีกด้วย คันเล็กขับขี่คล่องตัวสุดๆ ใช้งานได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจ Scoopy Snoopy Limited คันนี้นะคะ ดาวน์เริ่มต้นแค่ ห้าพัน บาทค่ะ ผ่อนสูงสุด สามสิบหก งวด งวดละประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ต้นๆ สำหรับลูกค้านะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถออกได้ค่ะ ออกง่ายไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ เรื่องอนุมัติรับรถได้เลยค่ะ สำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาที่เพจร้านหรือว่าไลน์ร้านหรือเบอร์โทรร้านได้เลยนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ จะทำคลิปอะไรนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย